สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ และทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของผมในตอนนี้ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้ไกปืนglockเราเดินได้เรียบลื่นกันนะครับ ก็ตอนนี้ฝนฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้ก็ยังรินรินอยู่นะครับ เราไปไหนไม่ได้แล้วครับช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาขัดไกปืนglockกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับนะครับ ไอตัวสำคัญเลยก็คือวีนอนนะครับครีมขัดโลหะนะครับ คุณสมบัติมันจะเหมือนบัสโซ่นะครับ ใครใครเคยเคยเรียนรอดอนะครับ ก็เอาไปขัดโลหะให้มันเงาขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้มันจะ ดีกว่านะครับ คือขัดแล้วมันจะเรียบลื่นกว่านะครับ ก็ถามว่าซื้อที่ไหนครับ ก็จากร้านที่เขาแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เด็กวัยรุ่นเขาชอบเอาไปขัดขัดน็อตขัดอะไรของเขากันครับ แต่งรถกันนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ คลิปนี้จะใช้งบประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วก็น้ำยาชโลมปืนหน่อยนึงนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่มีความหนืดพอสมควรนะครับ แต่ไม่ใช่ เหลวๆแบบเป็นน้ำน้ำแบบเหมือนน้ำมันจักรเลยงั้นไม่ได้นะครับ ก็ขอให้มีความหนืดหน่อยนึงนะครับพอให้มันลื่นๆนะครับ แล้วก็ เศษผ้าที่เราจะเอามาใช้วีนอนนะครับ ขัดนะครับ แล้วก็มีเหล็กหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับก๊อกเนี่ยไม้จิ้มฟันยังถอดได้เลยนะครับ เหล็กอะไรก็ได้ที่เราจะเอาไว้แหย่นะครับ ไอ้สลักพวกนี้ออกมานะครับ ก็ ที่เราอยากให้มันเรียบลื่นเนี่ยนะครับ คือไกปืนหนักเนี่ยนะครับ มันก็ ยังยังสู้ปัญหาของไกเดินไม่ smooth ไม่ได้นะครับ คือปัญหาการเดินไกไม่ smooth เนี่ยไม่เรียบลื่นเนี่ยครับเป็นปัญหาหนักกว่าไกปืนที่มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ ตัวนี้ผมตัวเดิมๆมันเนี่ยสี่ปอนด์ครึ่งนะครับ ก็ไม่เบาแต่ก็ไม่หนักนะครับ ถามว่าไกปืนglockเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะถือว่าเบาก็คือสี่ปอนด์นะครับ แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนอะไหล่ไปบางตัวนะครับ มันเหลือสามปอนด์ครึ่งนะครับ อย่างglockสิบเก้าเดิมๆเนี่ยออกมาครับสิบเก้า Gen สี่มันห้าปอนด์ครึ่งถือว่าหนักพอสมควรนะครับ หนักอย่างเดียวไม่พอนะครับ อันนี้ปืนเคียนครับ หนักหนักอย่างเดียวไม่พอนะครับ ยังเดินไม่ smooth ด้วยนะครับ มันก็เลยเวลาเรายิงglockเนี่ยนะครับสิบเก้าเนี่ยเราจะยิงยากหน่อยนึงนะครับนะเพราะว่ามันเดินไม่ smooth นะครับ มันเหมือนเราขับรถผ่านถนนที่มันไม่เรียบมันขรุขระนะครับ พอเดินไม่ smooth เนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบสูญเสียความแม่นยำไปบ้างนะครับคราวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวถอดเลย หลังจากเราเคลียร์ปืนเราถอดสไลด์ออกไปแล้วนะครับ เราจะเหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาถอดพร้อมๆกันเลยนะครับ บางคนอาจจะยังถอดไม่เป็นนะครับ อันนี้เราไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ หรือถ้าใครถอดเป็นแล้วก็เดี๋ยวรีไปเลยนะครับ กอไป เอ้ยใช้คำว่ากอข้ามไปนะครับ ตรงที่ผมขัดให้ดูเลยก็ได้นะครับ ตรงจริงๆไอ้เข็มแทงชนวนกับสมอล็อกเข็มเนี่ยก็ต้องขัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดใครเพิ่งเคยถอดเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่าจุดสำคัญหลักมันอยู่ที่ connector นะครับ ไอตัวภายในเนี่ยนะครับใครมือใหม่ยังไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครถอดเป็นแล้วก็ถอดมาขัดนะครับสองตัวนี้นะครับ เข็มแทงชนวนกับสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ นะครับ คราวนี้นะครับมือใหม่มาดูนะครับ เราก็แทงเลยครับ นะครับ แทงให้สลักมันหลุดออกนะครับ ก็หาหาอะไรมาใส่ก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นหายไปนะครับ หาแก้วหาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับไอตัวสลักใหญ่ตัวนี้ก็ค่อยๆดันครับ ดันนะครับเอามือสะกิดตรงคันค้างสไลด์ด้วยก็ได้นะครับมันจะได้ออกง่ายๆครับดันแล้วก็สะกิดสะกิดนะอ่ะออกมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันล็อกกับไอ้ร่องบากตรงนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ ไอตัวที่มันจะล็อกลำกล้องเนี่ยนะครับเอาออกมานะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ อ่านะครับ อันนี้มันจะเงาหน่อยนึงเพราะผมขัดมาแล้วนะครับถ้าเป็นของเดิมนะครับก๊อกเดิมๆที่ไม่เคยขัดเลยเนี่ยมันจะดำพวกนี้มันจะดำมากครับ อ่าอันนี้ คันค้างสไลด์ก็ออกมาวางไว้นะครับถอดไม่ยากนะครับ แล้วก็ดึงครับ ยกขึ้นมาตรงๆนะครับดึงเลยนะครับนี่แค่นี้นะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับ เราจะเหลือแค่ชุดลั่นไกอย่างนี้นะครับนี่จะเห็นรอยดำๆเขม่านะครับ เยิ้มๆเพราะผมหยอดน้ำมันไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มันหายนะครับแปลว่าผิดกฎ YouTube นะครับโดนลบไปอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ออกนะครับ ยกออกมาเลยนะครับมันจะมีสปริงตัวหนึ่งลังไว้อยู่นะครับ อันนี้ถอดไม่ยากครับดึงออกมาเลยนะครับ นะครับนี่แค่นี้เองนะครับระวังสปริงกระเด็นหายนะครับนะครับ ตัวนี้เขาเรียกสปริง สปริงคืนไกนะครับ ผมใช้มือถือถ่ายมันอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ นะครับสปริงให้มันคาอยู่งี้ก็ได้ไม่ต้องออกก็ได้นะครับ นี่เราจะได้สะพานไกออกมาครับเราจะขัดสะพานไกกับ สะพานสะพานไกตัวนี้ขัดนะครับเราขัดตัวนี้นะครับกับ connector ตัวนี้นะครับ เราก็ออกมาเลยนะครับ เอาเหล็กแหย่เข้าไปรูนี้นะครับ หรือถ้าไม่เอาเหล็กแหย่ก็หาอะไรแบนๆมามางัดตรงนี้ออกก็ได้นะครับ หรือเอานิ้วดึงออกก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นปืนที่ไม่เคยถอดเลยมันจะแน่นหน่อยนะครับตัวนี้ผมถอดบ่อยแล้วนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ connector มานะครับตัวนี้นะครับ กับสะพานไกสองชิ้นนะครับเราจะขัดสองชิ้นนี้นะครับ ถ้าเป็นของเดิมมันจะดำนะครับมันจะดำแล้วก็ ดูแบบพื้นๆมากนะครับ เราก็เช็ดออกก่อนนะครับ เวลาล้างปืนเนี่ยหลายๆคนอาจจะล้างแค่ลำกล้องสไลด์อะไรอย่างนี้ครับ จริงๆอ่ะเรายิงไปบ่อยๆเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยก็สกปรกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขม่าลูกซ้อมเนี่ยบ้านเรายิงลูกซ้อมมันก็ฟุ้งไปทั่วครับนะครับ ผมเคยถอดปืนให้เพื่อนนะครับเป็นปืนที่ไม่เคยถอดชุดลั่นไกเลยคือดำมากข้างในนะครับคือสกปรกมากนะครับ นี่นะครับ ผมจะไม่ขัดให้ดูนะแต่ผมจะบอกว่าทำยังไงนะครับแล้วก็ เอาวีนอนมาป้ายนะครับ ป้ายไปเลยนะครับ ป้ายตรงนี้นะครับคือคือจริงๆก็ป้ายทั้งอันนั่นแหละครับ ตรงนี้ที่จะชนกับที่มันจะปลดล็อกสมอล็อกเข็มครับป้ายไปเลยครับป้ายทั้งอันเลยนะครับอันนี้นะครับ ขัดไปเลยครับ ให้มันเงาไปเลยให้มันสวยๆไปเลยนะครับ ป้ายทิ้งไว้สักประมาณ สองสาม นาทีนะครับอันนี้ก็ป้ายทิ้งไว้เลยครับสัก สองสาม นาทีนะครับแล้วเราก็ เอาผ้าเช็ดออกขัดออกนะครับ คือเช็ดครั้งแรกเนี่ยครับรอบแรกเนี่ยมันอาจจะยังยังไม่ใสไม่ขาวเท่าไหร่นะครับ เราต้องทำทำสัก สี่ห้า รอบนะครับคือไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆครับขัดไปเรื่อยๆขัดไปเรื่อยเช็ดไปเรื่อยครับนะครับ พอเสร็จครั้งแรกปุ๊บนะครับ เราก็ป้ายลงไปอีกนะครับแล้วก็ทำต่ออีกนะครับ อาจจะ วันนี้อาจจะขัดสักสามครั้งก็ได้นะครับ พรุ่งนี้อาจจะขัดอีกสามครั้งนะครับคือมันต้องทำค่อยๆทำครับทำไปจนกว่าเราจะพอใจนะครับมันจะมันจะใสมันจะสะอาดกว่าเดิมนะครับถ้าเราจับดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะเรียบลื่นขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับเวลาเราประกอบเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอา connector ลงไปก่อนนะครับ connector ลงไปนะครับอ่า เราก็เอาสะพานไกมาเกี่ยวนะครับมาเกี่ยวกับสปริงคืนไกตัวนี้นะครับ ประกอบไม่ยากครับค่อยๆทำไปครับคืออ่าปืนglockมันเป็นปืนที่ถอดประกอบง่ายที่สุดแล้วผมว่านะครับเนี่ย สปริงเกี่ยวเข้าไป มันจะมีรูให้เกี่ยวนะครับดูดีๆนะครับ ถอถอดไม่ยากครับทำไม่ยากครับนี่เกี่ยวเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ใส่มันเข้าที่เดิมแค่นี้นะครับ แต่ก่อนจะใส่เข้าที่เดิมเนี่ยครับ อ่าตัวสำคัญเลยก็คือน้ำมัน ที่เราเอาไว้ชโลมปืนที่มันจะมีความหนืดหน่อยๆนึงเนี่ยครับ หยอดลงไปสักหยดหนึ่งตรงนี้นะครับหยอดลงไปเลยนะครับ นะครับ คือมันจะเป็นตัว ตัวที่ทำให้ ลดแรง เขาเรียกอะไรอ่ะลดลดการเสียดสีลดแรงต้านอะไรลงไปได้หน่อยนึงนะครับคือนอกจากสะพานไก connector เราจะสะอาดเพราะวีนอนแล้วนะครับมันก็ยังมีตัวนี้นะครับ เพิ่มให้มันลื่นเรียบลื่นกว่าเดิมนะครับ ใส่เข้าไปผมจะทำยากหน่อยนึงเพราะผมทำหลังกล้องนะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ แล้วเราก็วางเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เนี่ย ตัวนี้ก็ท่านก็ขัดก็ได้นะครับมันเงาสวยดีนะครับวางลงไปนะครับ เอาสลักมาใส่ ทำเหมือนเดิมนะครับ อืม นะครับ ใส่เข้าไป ตัวเล็กใส่ก่อนนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ค่อยสนิทก็เอาเอาเหล็กเราเนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอา นะครับคันค้างสไลด์สอดเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ เราก็เอา เนี่ยครับตัวล็อกไก่นะครับใส่เข้าไปนะครับสลักตัวใหญ่สุดใส่เข้าไป แค่นี้นะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ เวลาหยอดน้ำมันเนี่ยครับหยอดน้ำมันชโลมปืนนะครับ หยอดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือไม่หยอดหรือไม่ก็หยอดตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับนี่นะครับ หยดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกนะครับ ฝั่งละหยดนะครับ นะครับตรงเหล็กที่มันจะล็อกสไลด์ไปกับโครงครับเนี่ย ฝั่งละหยดนะครับ มันจะทำให้เราเวลา ดึงสไลด์เนี่ยมันจะรู้สึกว่านุ่มลื่นขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ อืมแค่นี้เองนะครับ ทำสัก สิบรอบก็ได้นะครับเก้ารอบสิบรอบก็ได้นะครับขัดเข้าไปนะครับ น้ำหนักไกเราเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ว่าความเรียบลื่นของไกเนี่ยมันจะมีมากขึ้นนะครับ โอเคครับลองไปทำดูนะครับ ก่อนไหนๆเราก็เข้าสนามยิงปืนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ว่างๆก็ทำดูนะครับใจเย็นๆทำไปเรื่อยนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ